สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมสุรชัยแซ่หวังวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ก็มีฟุตบอลค่อนข้างน้อยนะ แต่ก็พอมีอยู่บ้างนะครับ หยิบยกมาฝากทั้งหมด หก คู่นะครับ คู่แรกนอตติงแฮมฟอเรสต์เจอกับนิวคาสเซิลนะครับกัดเมืองเซกบักเจอกับวอร์เดอร์เบเมนนะครับ แล้วก็มีซาโซโลเจอกับสเปเซียนะอาตาลันต้าเจอกับเอมโปลีนะครับ แล้วก็ บายาโดลิดนะครับเจอกับแอตเลติกบิลเบานะก็คู่สุดท้ายนะครับโอลิมปิกลียงเจอกับน็องต์นะครับทั้งหกคู่ก็มีประมาณนี้นะครับแล้วก็กิจกรรมแจกเงินมาสองร้อยบาทยังมีให้ร่วมสนุกเช่นเคยนะครับกิจกรรมติดตามได้ที่ท้ายคลิปเลยนะครับก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์คู่นี้กันนะครับผมขอฝากรายละเอียดสักนิดหนึ่งนะครับใครที่สนใจทีเด็ด วี ไอ พี คู่ทีเด็ดฟุตบอลต่างๆนะราคาสูงต่ำน้ำไหลยังไงก็สามารถแอดไลน์มาได้นะครับที่ไลน์แอดแอดตองเอสสามหกห้านะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะสำหรับคอบอลทุกท่านนะครับเข้าฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับมาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์เจอกับนิวคาสเซิลนะครับแข่งขันที่สนามซิตี้กราวด์นะครับบ้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะแข่งขันในเวลาตีสามนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์แข่งไปแล้วทั้งหมดนะครับยี่สิบหกเกมนะชนะหกเสมอแปดนะครับได้แพ้สิบ สิบสองนะครับได้ยี่สิบเอ็ดเสียสิบเจ็ดมีอยู่ยี่สิบหกคะแนนอยู่อันดับสิบสี่ตอนนี้นะครับ แล้วก็ผู้มาเยือนนะนิวคาสเซิลแข่งทั้งหมดยี่สิบห้าเกมนะครับแข่งน้อยกว่าหนึ่งเกมนะครับชนะสิบเอ็ดเสมอสิบเอ็ดแพ้สามนะครับได้สามสิบเจ็ดเสียสิบแปดมีอยู่สี่สิบสี่คะแนนอยู่อันดับห้าตอนนี้นะครับห้าเกมล่าสุดของฟอเรสต์นะฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแพ้ไปสามเกมแล้วก็เสมอสองเกมน่ายังหาชัยชนะไม่ได้เลยนะครับสามเกมที่แพ้นะครับแพ้ฟูลแลมนะครับเวสต์แฮมแล้วก็สเปอร์ในเกมล่าสุดนะสองเกมที่เสมอนะครับเสมอเอเวอร์ตันแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับห้าเกมในบ้านของฟอเรสต์นะครับเสมอสองแพ้หนึ่งแล้วก็ชนะสองนะครับหนึ่งเกมที่แพ้แพ้แมนยูในคาราบาวคัพนะแล้วก็เสมอสองเกมนะเสมอแมนซิตี้แล้วก็เอเวอร์ตันนะครับเสมอสองเกมติดแล้วนะครับสำหรับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะแต่ก็ ถือว่าทำงานได้ดีนะเพราะว่าเสมอทีมใหญ่อย่างอ่าแมนซิตี้ได้นะครับแล้วก็สองเกมที่ชนะนะชนะลีดแล้วก็เลสเตอร์ซิตี้นะครับทางด้านผู้มาเยือนนะครับนิวเซนห้าเกมล่าสุดแพ้สามเสมอหนึ่งชนะหนึ่งนะครับหนึ่งเกมที่เสมอเสมอกับบอร์นมัธนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็สามเกมที่แพ้นะครับแพ้แมนซิตี้แพ้แมนยูแล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับเจอทีมใหญ่เมื่อไหร่แพ้ทันทีนะสำหรับนิวคาสเซิลนะครับ หนึ่งเกมที่ชนะนะครับชนะทางด้านวูลแฮมป์ตันมา สองหนึ่ง ในบ้านของตัวเองนะครับแล้วก็ห้าเกมเยือนของนิวคาสเซิลนะครับแพ้สองเสมอสองชนะหนึ่งนะครับสองเกมที่แพ้ก็แพ้แมนยูแล้วก็แมนซิตี้นะครับแพ้มาสองเกมติดด้วยสกอร์ สองศูนย์ ทั้งสองเกมเลยนะครับแต่ว่าเป็นในลีกแล้วก็ในคาราบาวคัพนะครับ สองเกมที่เสมอนะครับเสมอบอร์นมัธแล้วก็เสมอคริสตัลพาเลซนะครับหนึ่งเกมชนะชนะซาแธมป์ตัน หนึ่งศูนย์ นะครับสองทีมนี้นะครับเคยเจอกันห้าครั้งหลังสุดนะเป็นทางด้านนิวคาสเซิลชนะสองนอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะสองนะครับแล้วเสมอไปหนึ่งครั้งแต่ว่าต่อเวลาไปก็เป็นทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์เข้ารอบไปนะสำหรับฟุตบอลคาราบาวคัพเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สองทีมนี้เจอกัน ครั้งล่าสุดเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเจอกันเมื่อวันที่หกเดือนแปดนะปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเจอกันในบ้านของนิวคาสเซิลนะนิวคาสเซิลเอาชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับนอกนั้นเจอกันในเดอะแชมเปี้ยนชิพหมดเลยนะครับแล้วก็ในคาราบาวคาราบาวคัพสองเกมนะครับแต่ว่าก็สูสีนะเป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับทำให้วันนี้นะครับเจอกันในบ้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะแล้วก็ rate ราคาวันนี้เปิดมาให้ที่ผู้มาเยือนนะครับนิวคาสเซิลนะต่อที่ครึ่งควบลูกนะครับราคานิ่งเลยไม่มีอะไรขึ้นไหลลงเลยนะครับส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่สองลูกครึ่งนะครับราคาสูงต่ำนั้นไหลลงมาที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับซึ่งวันนี้นิวคาสเซิลฟอร์มดีนะครับฟอร์มดีมากๆนะแล้วก็ เกมล่าสุดนะพลิกชนะวูมาได้นะโดยประตูชัยจากมิเกลเมลอนนะครับแต่ว่าวันนี้มาเจอฟอเรสต์ในช่วงฟอร์มที่ถือว่าก็ไม่ได้แย่นะครับเล่นในบ้านก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะเสมอทีมใหญ่มาอย่างนี้อ่าอย่างแมนซิตี้ได้นะครับซึ่งวันนี้มาเป็นรองในราคาคือเขาลูกเนี่ยถือว่า นอตติ้งแฮมฟอเรสต์เนี่ยได้เปรียบพอสมควรนะครับน่าจะมีทีเด็ดทีขาดนะน่าจะแบ่งแต้มกับทางด้านนิวคาสเซิลได้นะครับผมว่าวันนี้ฟอเรสต์ไม่แพ้ในบ้านแน่นอนนะครับคู่แรกให้ไปลองทางด้านนอตติ้งแฮมฟอเรสต์นะครับมาต่อที่คู่ที่สองต่อเลยนะครับบุนเซียกัตบักนะครับเจอกับวันเดอร์บีเมนนะครับแข่งขันที่สนามโบรุเซียปาร์คบ้านของโบรุเซียดอร์ทมุนด์อ่าโบรุเซียกัตบักนะครับโทษทีนะครับเปิดอ่านชื่อทีมผิดนะครับแล้วก็แข่งขันในเวลาตีสองสามสิบนาทีนะครับกัตบักนี่แข่งไปแล้วทั้งหมดยี่สิบสี่เกมนะครับชนะแปดเสมอหกแพ้สิบนะครับได้สามสิบแปดเสียสี่สิบสองมีอยู่สามสิบคะแนนนะครับอยู่อันดับสิบตอนนี้นะแล้วก็ผู้มาเยือนนะครับวันเดอร์บีเมนแข่งมาแล้วทั้งหมดยี่สิบสี่เกมเช่นกันนะครับชนะเก้าเสมอสามแพ้สิบสองนะครับ ได้สามสิบเจ็ดเสียสี่สิบหกมีอยู่สามสิบคะแนนอยู่อันดับสิบเอ็ดนะครับคะแนนเท่ากันเลยนะแต่ว่าลูกได้เสียนั้นกัดบักดีกว่านะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นการแจ้งตำแหน่งอันดับสิบกันนะถ้าใครชนะก็อาจจะขึ้นไปอันดับสิบแล้วก็อีกทีมนึงตกลงมานะครับห้าเกมล่าสุดของกัดบักนะครับแพ้สามเสมอหนึ่งชนะหนึ่งนะครับสามเกมที่แพ้นะแพ้ท่าเบอร์ลินนะครับ แล้วก็แพ้ไมล์นะแล้วก็แพ้ไลซิบในเกมล่าสุดสามประตูต่อศูนย์นะครับหนึ่งเกมที่เสมอเสมอกับไฟบวกศูนย์ศูนย์นะครับแล้วก็มีหนึ่งเกมที่ชนะนะชนะบาเยิร์นได้นะครับในบ้านของตัวเองนะสามประตูต่อสองนะครับกันปักห้าเกมในบ้านนะครับแพ้สองเสมอสองชนะหนึ่งนะครับสองเกมที่แพ้ก็คือเลเวอร์คูเซ่นแล้วก็ซังเปาลีนะครับแต่ว่า สามเกมต่อมาเนี่ยยังไม่ชนะยังไม่แพ้ใครเลยนะครับแบ่งเป็นชนะสองนะครับแบ่งเป็นชนะหนึ่งนะเสมอสองนะครับเสมอชาลเก้ศูนย์ศูนย์แล้วก็เสมอไฟบวกศูนย์ศูนย์ในเกมล่าสุดนะครับแล้วก็อีกเกมที่เอาชนะได้ก็คือชนะบาเยิร์นมิวนิกสามประตูต่อสองนะครับทางด้านบาเยิร์นเบเมนนะครับผู้มาเยือนนะห้าเกมล่าสุดแพ้สี่ชนะหนึ่งนะครับสี่เกมที่แพ้นะครับแพ้ดอร์ทมุนด์แฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็เอาบวกแล้วก็เลเวอร์คูเซ่นในเกมล่าสุดนะครับหนึ่งเกมที่ชนะชนะโบคุมมา สามศูนย์ นะครับห้าเกมเยือนห้าเกมเยือนของเบเมนนะครับแพ้สามชนะสองนะครับสองเกมที่ชนะชนะสตุตการ์ดแล้วก็ชาลเก้ศูนย์สี่นะครับแล้วก็มีสามเกมที่แพ้แพ้โคโลน เจ็ดหนึ่ง นะแล้วก็แพ้แอตแลนตาเฟิร์ต สองศูนย์ แล้วก็เอาบวก สองหนึ่ง นะครับแพ้มาสองเกมติดแล้วนะครับแล้วก็เสียไปถึงสองประตูเลยนะครับแล้วก็ เป็นการแพ้แบบยังไงอะแพ้แบบเสียตะกอเยอะด้วยนะครับเสียประตูกอไป เจ็ดหนึ่ง นะเอาง่ายๆคือออกเยือนเมื่อไหร่เนี่ยค่อนข้างเสียประตูเยอะนะสำหรับทางด้านเบอร์เดอร์เบเมนนะครับสองทีมนี้นะครับเจอกันห้าครั้งหลังสุดนะเป็นทางด้านกัตบักชนะสามแล้วก็เบเมนชนะหนึ่งแล้วก็เสมอไปหนึ่งครั้งนะครับเจอกันในลีกหมดเลยนะห้าครั้งหลังสุดนะครับเกมล่าสุดเจอกันในบ้านของเบเมนนะครับเบเมนเอาชนะไปได้ห้าประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็สองครั้ง ก่อนหน้านี้นะเจอกันในบ้านของเบเมนแล้วก็กัตบักนะเป็นกัตบักเอาชนะไปได้ สี่สอง แล้วก็ หนึ่งศูนย์ นะครับก็กัตบักค่อนข้างเหนือกว่าพอสมควรนะแล้วก็ฟอร์มค่อนข้างดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับซึ่งวันนี้เจอกันในบ้านของกัตบักนะครับทำให้รางวัลนี้เหรียญราคาเปิดมาให้ที่เจ้าบ้านกัตบักนะครับต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับราคาก็นิ่งเช่นเคยนะราคาไม่มีไหลขึ้นไหลลงเลยนะครับส่วนราคาสูงต่ำก็นิ่งเช่นกันนะครับเปิดมาที่สามลูกนะครับซึ่งวันนี้นะเบเมนออกมาเยือนแบบว่าฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะออกเยือนสองเกมแพ้สองเกมติดนะครับแต่ก็ แต่ก็แบบว่ายังไงอะแบบมาเจอทีมที่ไม่ค่อยหนักมากนะอย่างกัดบักนะครับแต่ว่ากัดบักก็ดีในบ้านนะครับเพราะว่าสามเกมล่าสุดเล่นในบ้านนั้นยังไม่แพ้ใครเลยนะครับถึงถึงแม้ว่าจะหนักไปทางเสมอแต่ว่าก็ยังสามารถชนะทีมใหญ่ได้นะเมื่อไหร่ที่เล่นในบ้านนะครับซึ่งวันนี้เจอเบเมนนะครับทีมไม่หนักมากแล้วก็งานไม่ค่อยงานไม่ค่อยหนักนะแล้วก็แบบราคาไม่ค่อยสูงนะครับแบบราคาแค่ครึ่งลูกเองนะโป้งเดียวอาจจะมีน็อกก็ได้นะสำหรับเบเมนนะครับวันนี้คู่ที่สองนะให้ไปต่อทางด้าน มนเซนกัดบักนะครับมาต่อที่คู่ที่สามต่อเลยนะครับข้ามฝั่งมาที่ซีเรียไอตาลีกันบ้างนะครับซัสโซโลเจอกับสเปเซียนะครับแข่งขันที่สนามมาเปสเตเดียมบ้านของซัสโซโลนะครับแข่งขันในเวลาเที่ยงคืนสามสิบนาทีนะครับซัสโซโลแข่งไปแล้วทั้งหมดนะครับยี่สิบหกเกมชนะเก้าเสมอหกแพ้สิบเอ็ดได้สามสิบสี่เสียสี่สิบมีอยู่สามสิบสามคะแนนนะครับอยู่อันดับสิบสามตอนนี้แล้วก็ผู้มาเยือนนะครับสเปเซียแข่งยี่สิบหกเกมเช่นกันนะชนะห้าเสมอเก้าแพ้สิบสองได้ยี่สิบสามเสียสี่สิบสองมีอยู่ยี่สิบสี่คะแนนอยู่อันดับสิบเจ็ดตอนนี้นะครับห้าเกมล่าสุดของซัสโซโลนะครับถือว่าฟอร์มดีเริ่มกลับมาแล้วนะสำหรับซัสโซโลนะครับแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งชนะสามนะครับแล้วก็ชนะมาสามเกมติดแล้วนะสำหรับซัสโซโลนะครับหนึ่งเกมที่เสมอครับเสมออูดิเนเซ่ สองสอง แล้วก็หนึ่งเกมที่แพ้แพ้นาโปลี สองศูนย์ นะครับสามเกมล่าสุดเอาชนะมาได้นะครับทั้งสามเกมแล้วนะชนะเลเช่นะครับชนะเคโมเรนเซ่แล้วก็เกมล่าสุดนะชนะโรม่าออกไปเยือนโรม่าแล้วก็ชนะโรม่าได้สี่ประตูต่อสามนะครับห้าเกมในบ้านของซัสโซโลนะแพ้สามชนะสองนะครับสามเกมที่แพ้นะแพ้นาโปลีนะครับลาซิโอแล้วก็ซัมโดเรียสองเกมที่ชนะชนะอตาลันตาแล้วก็ เคโมเนเซ่นะครับตามด้านสเปเซียผู้มาเยือนนะครับห้าเกมล่าสุดเสมอสามแพ้หนึ่งชนะหนึ่งนะครับสามเกมที่เสมอนะเสมอเวโรนานะครับอูดิเนเซ่แล้วก็เอมโปลีนะครับหนึ่งเกมที่แพ้แพ้ยูเวนตุสนะแล้วก็หนึ่งเกมที่ชนะนะครับในเกมล่าสุดนะชนะอินเตอร์มิลานได้สองประตูต่อหนึ่งเลยนะครับไม่ธรรมดาแล้วสำหรับสเปเซียนะครับส่วนห้าเกมเยือนของสเปเซียนะครับแพ้สองเสมอสองชนะหนึ่งนะครับชนะก็คือเกมที่ห้านู่นเลยนะครับแล้วก็สี่เกมล่าสุดยังไม่ชนะใครเลยนะครับหนึ่งเกมที่ชนะชนะโตริโน่ หนึ่งศูนย์ นะแล้วก็สองเกมที่แพ้นะครับแพ้โบโลญญาแล้วก็อตาลันตานะครับสองเกมที่เสมอเสมอเอโปลีแล้วก็อูดิเนเซ่สกอร์ สองสอง ทั้งสองเกมนะครับสองทีมนี้นะครับเจอกันห้าครั้งหลังสุดนะเป็นทางด้านซัสโซโลชนะสองแล้วก็สเปเซียชนะหนึ่งเสมอกันไปสองครั้งนะครับ เกมล่าสุดเจอกันในบ้านของสเปเซียนะเป็นผลออกมาเสมอนะครับเสมอกัน สองสอง แล้วก็เจอกันในบ้านของซัสโซโลอีกทีหนึ่งนะเป็นซัสโซโลเอาชนะได้ไปสี่ต่อประตูต่อหนึ่งนะครับแต่บอลคู่นี้นะสังเกตดีๆจะเป็นสกอร์สูงซะส่วนใหญ่นะครับสูงหมดเลยไม่ใช่ส่วนใหญ่ละสูงทั้งห้าเกมเลยนะเจอกันห้าครั้งเนี่ยสูงทั้งห้าเกมเลยนะครับสี่ลูกเนี่ยมีให้เห็นนะเกมนี้นะครับสองทีมนี้เจอกันเนี่ยสี่ลูกมีให้เห็นแน่นอนนะครับซึ่งวันนี้นะครับเรทราคาวันนี้เปิดมาให้ซัสโซโลเจ้าบ้านนะครับต่อที่ครึ่งลูกนะราคาไหลไปที่ครึ่งควบลูกนะครับส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่เปิดมาลูกอ่าสองลูกครึ่งนะครับไหลไปที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับราคาไหลขึ้นหมดเลยนะครับทั้งราคาแฮนดิแคปแล้วก็ราคาอ่อนนะครับซึ่งวันนี้ผมก็มองตามที่ราคาไหลมาเลยนะครับเพราะว่าซัสโซโล สามเกมล่าสุดนะฟอร์มเรียกฟอร์มดีกลับมาได้แล้วนะชนะมาสามเกมติดนะครับซึ่งวันนี้แบกราคาไม่เยอะแบกราคาแค่ครึ่งเดียวเองนะครับอาจจะมีไหลไปครึ่งควบลูกก็ยังไม่หนักพอนะเพราะก็ยังไม่หนักที่จะทำไม่ได้นะครับเพราะว่ามันครึ่งมันแค่ครึ่งเข้าลูกเองนะหนึ่งกินหนึ่งลูกก็กินครึ่งแล้วนะครับสเปเซียออกเยือนก็ไม่ค่อยดีนะแล้วก็เป็นทีมที่กำลังเลื่อนชั้นขึ้นมาด้วยนะแต่ซัสโซโลนั้นอยู่ในเซเรียอามานานแล้วนะครับซึ่งวันนี้ผมเชื่อว่าน่าจะทำได้ตามเป้านะสองลูกสามลูกนี้ไม่เห็นแน่นอนนะน่าจะสกอร์ สามหนึ่ง หรือ สองหนึ่ง นะครับวันนี้ให้ไปต่อทางด้านซัสโซโลแล้วก็ไปทางด้านสกอร์สูงนะครับมาต่อที่คู่ที่สี่ต่อเลยนะครับอตาลันตาเจอกับเอมโปลีนะครับแข่งขันที่สนามเกวิสสเตเดียมบ้านของอตาลันตานะครับแข่งขันในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีนะครับอตาลันตาแข่งไปทั้งหมดยี่สิบหกเกมนะครับชนะสิบสองเสมอหกแพ้แปดนะครับได้สี่สิบสองเสียสามสิบมีอยู่สี่สิบสองคะแนนนะครับอยู่อันดับหกตอนนี้นะครับแล้วก็ผู้มาเยือนนะครับเอมโปลีแข่งยี่สิบหกเกมเช่นกันนะชนะหกเสมอสิบแพ้สิบได้ยี่สิบสามเสียสามสิบสี่มีอยู่ยี่สิบแปดคะแนนอยู่อันดับสิบสี่ตอนนี้นะครับห้าเกมล่าสุดของอตาลันตานะครับแพ้สามเสมอหนึ่งชนะหนึ่งนะครับก็คือสี่เกมล่าสุดยังไม่ยังไม่ชนะใครเลยนะครับชนะเกมที่ห้านู่นเลยนะชนะทาราลาซิโอ สองศูนย์ นะครับสามเกมที่แพ้นะแพ้เลเช่นะครับเอซีมิลานแล้วก็นาโปลีในเกมล่าสุดนะครับหนึ่งเกมที่เสมอเสมอกับ อูดิเนเซ่ ศูนย์ศูนย์ นะครับห้าเกมในบ้านของเอมโปลีนะครับฟอร์มดีกลับมาซะงั้นนะครับแพ้แพ้หนึ่งเกมชนะสามเกมแล้วก็เสมอหนึ่งเกมนะครับสามเกมที่ชนะนะครับชนะซาเลนตาน่าสเปเซียแล้วก็ซามโดเรียนะครับหนึ่งเกมที่แพ้แพ้เลเช่ สองหนึ่ง นะแล้วก็มีเสมออูดิเนเซ่ ศูนย์ศูนย์ นะครับฐานะผู้มาเยือนนะครับเอมโปลีห้าเกมล่าสุดหนักเลยนะครับเสมอสองแพ้สามนะครับแพ้มาสามเกมติดแล้วนะสำหรับเอมโปลีนะครับสองเกมที่เสมอนะเสมอพี่ออแล้วก็สเปเซียนะครับสามเกมที่แพ้แพ้นาโปลีมอนซ่าแล้วก็อูดิเนเซ่นะครับห้าเกมเยือนของเอมโปลีนะครับเสมอสองแพ้สองชนะหนึ่งนะครับสองเกมที่แพ้แพ้โรม่าแล้วก็มอนซ่าในเกมล่าสุดนะครับสองเกมที่เสมอเสมอฟิออเรนติน่าแล้วก็ลาซิโอนะครับหนึ่งเกมที่ชนะชนะอินเตอร์มิลานนะครับสองทีมนี้นะครับเจอกันห้าครั้งหลังสุดนะเป็นทางด้านอตาลันตาชนะสองเอมโปลีชนะสองแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งครั้งนะครับบอลเนี่ยมันค่อนข้างเป็น ถ้าถ้าถ้าใครมามามาเยือนอีกถ้าสมมติว่า อ่าเอมโปลีมาเยือนบ้านอตาลันตานะแล้วก็อาตาลาเอมโปลีเนี่ยจะชนะนะครับแต่ถ้า อตาลันตาไปเยือนบ้านเอมโปลีเนี่ยอตาลันตาจะชนะนะครับมันเป็นบอลแปลกๆเหมือนกันนะตั้งที่จะมีแต่บอลบ้านใครบ้านมันนะครับแต่นี่เป็นบอลแบบใครเยือนเขานั้นชนะนะครับเกมล่าสุดเจอกันในบ้านของเอมโปลีนะเป็นอตาลันตาชนะไป สองศูนย์ นะครับแล้วก็อีกครั้งหนึ่ง เอมโปลีไปเยือนอตาลันตาในบ้านนะเอมโปลีชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะครับครั้งที่สามนะเอมโปลีเล่นในบ้านนะแล้วอตาลันตาไปเยือนนะครับอตาลันตาชนะไป สี่หนึ่ง นะครับมันก็เป็นอะไรที่แปลกเหมือนกันนะสำหรับบอลคู่นี้นะครับแล้วก็เกมล่าสุดนะ เจอกันในบ้านของเอมโปลีนะครับเป็นอตาลันตาชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับทำให้วันนี้นะครับ rate ราคาเปิดมาให้ที่ เจ้าบ้านนะครับอตาลันตาต่อที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับต่อค่อนข้างแพงเลยทีเดียวนะครับ ราคาสูงต่ำอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับซึ่งวันนี้ถ้าผมมองนะผมก็มองแบบว่าอตาลันต้าต่อแพงไปอะนะเพราะว่าฟอร์มก็ไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถึงแม้เอมโปลีจะมีฟอร์มที่ไม่ค่อยดีแล้วก็เยือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ว่าวันนี้ไม่น่าจะแพ้ขาดลอยสักขนาดนั้นนะครับลูกโคลูกครึ่งเนี่ยผมว่ามันแพงไปนะสำหรับวันนี้ของอตาลันต้านะครับถ้าลูกหนึ่งนี่ยังพอทนนะจริงๆราคาน่าจะเปิดมาแค่ครึ่งครบลูกเลยนะเพราะว่าแต่ทำไมเปิดมาแพงขนาดนี้นะครับซึ่งวันนี้ก็ขอสวนหน่อยแล้วกันนะเปิดมาแพงแบบนี้นะครับคู่ที่สี่นะให้ไปลองทางด้านเอมโปลีนะครับมาต่อที่คู่ที่ห้านะครับข้ามฝั่งมาที่ลาลิกาสเปนกันบ้างนะครับบิยาโดลิดเจอกับเอติกบิลเบานะครับแข่งขันที่สนามนูโวโจเซ่ซอโซล่าบ้านของบิยาโดลิดนะครับแข่งขันในเวลาตีสามนะครับบิยาโดลิดแข่งไปแล้วทั้งหมดนะครับยี่สิบห้าเกมชนะแปดเสมอสี่แพ้สิบสามนะครับได้สิบเก้าเสียสามสิบห้ามีอยู่ยี่สิบแปดคะแนนอยู่อันดับสิบสี่ตอนนี้นะครับและก็ผู้มาเยือนนะครับแอตเลติกบิลเบานะแข่งยี่สิบหก ยี่สิบห้าเกมเท่ากันเลยนะครับชนะเก้าเสมอหกแพ้สิบได้สามสิบสามเสียยี่สิบเจ็ดมีอยู่สามสิบสามคะแนนอยู่อันดับเก้าตอนนี้นะครับเกมล่าสุดของบิโดริตนะครับแพ้สองเสมอสองชนะหนึ่งนะครับสองเกมที่แพ้แพ้เซลตาบิโก้แล้วก็เรอัลเบติสนะครับสองเกมที่เสมอนะเสมอเอลเช่แล้วก็โอซาซูน่านะครับหนึ่งเกมที่ชนะชนะเอสปันยอนมา สองหนึ่ง นะครับเกมในบ้านของบิโดริตนะแพ้สองเสมอหนึ่งชนะสองนะครับสามเกมล่าสุดยังไม่แพ้ใครเลยนะสำหรับบิโดริตนะครับสองเกมที่แพ้นะแพ้ลาโยแล้วก็เรอัลมาดริดนะครับแล้วก็มีหนึ่งเกมที่เสมอเสมอโอซาซูน่าสองเกมที่ชนะชนะเวเนเซียแล้วก็เอสปันยอนนะครับทางด้านผู้มาเยือนนะครับแอตเลติกบิลเบาห้าเกมล่าสุดหนักเลยนะครับเสมอหนึ่งแพ้ไปถึงสี่เกมเลยนะครับหนึ่งเกมที่เสมอนะเสมอลาโยเวลากาโนมา ศูนย์ศูนย์ นะครับแล้วก็สี่เกมที่แพ้นะแพ้แอตมาดริดนะครับคิโรนาโอซาซูน่าแล้วก็บาร์เซโลนาในเกมล่าสุดนะครับห้าเกมเยือนของบิลเบานะครับแพ้สามเสมอหนึ่งชนะหนึ่งนะครับหนึ่งเกมที่ชนะชนะเวเนเซียมา สองหนึ่ง นะแล้วก็สามเกมที่แพ้นะครับแพ้เซลตาบิโกแอตมาดริดแล้วก็โอซาซูน่านะครับหนึ่งเกมที่เสมอเสมอราโยเวยากาโน ศูนย์ศูนย์ นะครับสองทีมนี้นะครับเจอกันห้าครั้งหลังสุดนะเป็นทางด้านบิโดริตชนะหนึ่งแล้วก็บิลเบาชนะสองแล้วก็เสมอกันไปสองครั้งนะครับเสมอกันในกระชับมิตรนะแต่ก็ต่อเวลาไปนะครับเป็นทางด้านบิลเบาชนะไป สามสอง นะครับครั้งล่าสุดเจอกันในบ้านของบิลเบานะครับเป็นเกมกระชับมิตรนะเป็นบิลเบาเอาชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับสถิติสถิติการเจอกันห้าครั้งหลังสุดเนี่ย บิลเบาค่อนข้างเหนือกว่าพอสมควรนะครับแต่ว่าฤดูกาลนี้บิลเบาฟอร์มกลับไม่ดีนะต่างจากบิโดริตนะครับสามเกมล่าสุดฟอร์มดี ไม่น้อยเลยนะครับซึ่งวันนี้ทำให้ราคาเปิดมาให้ครับให้ทางด้านผู้มาเยือนนะบิลเบาต่อที่ครึ่งลูกนะครับราคาไหลลงไปที่ปอปอ เกือบทั้งหมดแล้วนะครับส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับซึ่งวันนี้ ยังไงก็ต้องขออยู่ฝั่งเจ้าบ้านไว้ก่อนละกันนะครับว่าเบโดริตสามเกมล่าสุดนั้นฟอร์มดีมากๆนะครับชนะสองแล้วก็เสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครมาสามเกมติดแล้วนะแต่ว่าแอตเลติกบิลเบานั้น ฟอร์มไม่ดีทั้งห้าเกมเลยนะครับจะแพ้ไปถึงสี่แล้วก็ เสมอแค่เกมเดียวนะครับไม่ไม่ไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับซึ่งวันนี้มาออกออกบ้านมาต่อด้วยนะแล้วก็เป็นอะไรที่เสียเสียเปรียบมากๆนะถึงจะเป็นทีมใหญ่กว่าก็ตามแต่นะครับแต่ว่าวันนี้ผมว่าบายาโดลิดไม่แพ้ขาบ้านแน่นอนนะครับคู่ที่ห้านะให้ไปลองทางด้านบายาโดลิดนะครับมาต่อที่คู่ที่หกเป็นคู่ไทยกันเลยนะครับข้ามฝั่งมาที่ลีกเอิงฝรั่งเศสกันบ้างนะครับโอลิมปิกลียงเจอกับน็องต์นะครับแข่งขันสนามปาร์คโอลิมปิกลียงนะครับบ้านของลียงนะแข่งขันในเวลาตีสามนะครับลียงแข่งไปแล้วทั้งหมดยี่สิบเจ็ดเกมนะครับชนะสิบเอ็ดเสมอเจ็ดแพ้เก้าได้สี่สิบสองเสียสามสิบเอ็ดมีอยู่สี่สิบคะแนนอยู่อันดับสิบตอนนี้นะครับแล้วก็ผู้มาเยือนนะน็องต์นะครับแข่งไปแล้วทั้งหมดยี่สิบเอ็ดเกมนะครับชนะหกเสมอสิบเอ็ดแพ้สิบได้ยี่สิบเก้าเสียสามสิบหกมีอยู่ยี่สิบเก้าคะแนนอยู่อันดับสิบสี่ตอนนี้นะครับห้าเกมล่าสุดของลียงนะครับแพ้หนึ่งเสมอสองชนะสองนะครับหนึ่งเกมที่แพ้แพ้ออแสนะ สองหนึ่ง นะครับแล้วก็มีสองเกมที่เสมอนะครับเสมอเลตันโอเลียนแล้วก็ลิวนะครับในเกมล่าสุด สามสาม สองเกมที่ชนะนะครับชนะอังเคิลนะ สามหนึ่ง แล้วก็มีเกนโบใน สองหนึ่ง นะครับห้าเกมในบ้านของลียงนะครับไม่แพ้ใครเลยนะเสมอสองชนะสามนะครับสองเกมที่เสมอเสมอแบดแล้วก็โอเลตันโอเลียนในเกมล่าสุด ศูนย์ศูนย์ นะครับสามเกมที่ชนะนะชนะชนะลิวนะครับแล้วก็แรงอ่าแรงนะแล้วรวมไปถึงเกนโบ สองหนึ่ง นะครับทางด้านผู้มาเยือนนะครับน้องห้าเกมล่าสุดแพ้สามเสมอหนึ่งชนะหนึ่งนะครับสามเกมที่แพ้หน้าแพ้ อ่าแรงนะครับแล้วก็แพ้ยูเว่นะครับแล้วก็แพ้ทางด้านปารีส สี่สอง นะครับสอง หนึ่งเกมที่เสมอเสมอกันนิดนะ สองสอง หนึ่งเกมที่ชนะชนะเลนมา สองหนึ่ง นะครับห้าเกมเยือนของน้องนะครับแพ้สองเสมอหนึ่งชนะสองนะครับสองเกมที่แพ้แพ้เลนแล้วก็ปารีสนะครับหนึ่งเกมที่เสมอเสมอกับยูเว่นะครับ แล้วก็มีสองเกมที่ชนะน่าชนะอาร์เซโอมา สองศูนย์ นะครับสองทีมนี้นะครับเจอกันห้าครั้งหลังสุดนะเป็นทางด้านลียงชนะสี่แล้วก็เสมอไปหนึ่งครั้งนะครับถ้าสถิตินี่ลียงคมมิดเลยนะครับเจอกันในบ้านของลียงสองครั้งนะเป็นลียงชนะมาได้สองครั้ง เลยนะครับแล้วก็ไปเยือนทางน้องเนี่ยลียงก็ชนะได้ทั้งสองครั้งแล้วก็ครั้งล่าสุดไปเจอกันในบ้านของน้องนะครับผลเสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับซึ่งวันนี้เจอกันในบ้านของลียงนะครับสถิติเนี่ยก็แบบนี้ก็เลยราคาเปิดมานะครับลียงต่อที่ราคาหนึ่งลูกนะครับราคาเริ่มไหลลงไปที่ครึ่งควบลูกแล้วนะครับส่วนราคาสูงต่ำนะครับอยู่เปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามราคาสูงต่ำไหลลงที่สองลูกครึ่งนะครับถึงแม้ราคาจะไหลลงแบบนี้นะครับแต่ว่าอย่าได้หวั่นนะเพราะว่า ลียงเองในบ้านนี่เก่งแน่นอนนะขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับเรื่องเก่งในบ้านของลียงนะครับซึ่งวันนี้แบกราคาไม่เยอะนะตอนแรกเปิดมาหนึ่งลูกก็ถามก็ถือว่าเยอะแล้วนะทีนี้เป็นลดลงเหลือครึ่งลูกผมว่าผมไม่กลัวนะถ้าราคาไหลลงแบบนี้นะครับสำหรับลียงนะแต่ถ้าลียงเล่นนอกบ้านเนี่ยอันนี้น่ากลัวนะแต่ว่าไหลในบ้านเนี่ยผมไม่กลัวสักเท่าไหร่นะครับคู่ที่หกนะผมว่าลียงมาแน่นอนนะครับวันนี้นะครับลียงลงไปยิงครับวันนี้คู่ที่หกให้ไปต่อข้างด้านโอลิมปิกลียงนะครับส่วนกิจกรรมนะครับกิจกรรมใช้คู่ฟอเรสและก็นิวคาสเซิลนะครับเป็นแค่คอมเมนต์เข้ามาในช่อง YouTube นะว่าระหว่างสองทีมนี้นะครับทีมใดเป็นทีมชนะนะครับเป็นแค่นี้เองนะคอมเมนต์แล้วก็แคปรูปมาส่งนะครับที่ ไลน์ แอด แอดตอก เอส สามห้านะครับเพียงแค่นี้เองก็จะมีสิทธิ์ชิงเงินสองร้อยบาทสิบรางวัลต่อวันแล้วนะครับก็ฝากกันไปด้วยนะสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันทั้งหมด หก คู่นะครับว่าที่ให้ไปมีอะไรกันบ้างนะครับคู่แรกนะครับฟอเรสเจอนิวคาสเซิลนะครับผมให้ไปลองฟอเรสคู่ที่สองกัตบักเจอกับเวเดอร์เวเมนนะครับผมให้ต่อกัตบักคู่ที่สามซัสโซโลเจอกับสเปเซียนะครับผมให้ไปต่อทางด้านซัสโซโลแล้วก็บวกไปที่สกอร์สูงด้วยนะครับคู่ที่สี่นะอตาลันต้าเจอกับเอมโปลีนะครับผมให้ไปลองเอมโปลีนะครับคู่ที่ห้านะครับบายาโดลิดเจอกับทางด้านแอตเลติกบิลเบานะครับผมให้ไปลองทางด้านบายาโดลิดนะครับคู่ที่หกโอลิมปิกลียงเจอกับน็องต์นะครับผมให้ไปต่อลียงนะครับทั้งหกคู่ก็มีประมาณนี้นะครับชอบใจถูกใจบทวิเคราะห์วิจารณ์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องสุรชัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดูบอลให้สนุกขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ